สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดน้องหมิว ด้วยเค้กนะคะนี่ นี่นะคะ FC
ท่านเอ๋ยก่อนที่ลำนอละแม่นลงไหว
บ้านผมไม่ไผ่นะ
สมใจเด้อเจ้าทุกท่านมีความสุขนอละ
แต่มันจุดยากนะ
เนี่ยเอาใส่แบบนี้
แม่นทุกท่านเงินล้านละแม่นล้นทิ้ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อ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 
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ น้องน้ำมนต์รำแล้วค่ะ
ได้นะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อันนี้ไปด้วยเผื่อมันดับ
อ่ะ
มาไปไปไปน้ำมันถือ
เออนี้
น้ำมันถืออันหนึ่งให้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขากราบปุ๊บเขาจะไม่เห็น
ไม่ได้กราบ
ไม่ได้กราบเพราะมันยังไม่ได้ครบ 3เพลง
จบเพลงนี้
ฮะ
เอาจบเพลงเดียว
มันรำเพลงเดียว
ไม่ให้เขากราบไปเขาจะไม่เห็นแล้วก็ถือเค้กไป
เขาไม่รู้ว่าเขาต้องกราบไงเพราะรำเพลงเดียว
ไม่ให้
เออ นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
เหรอ
เอาละร้องเลยนะ
เออ หนึ่งสองสาม
มา
Happy birthday to you Happy
Happy birthday to you.
Happy birthday
birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
Happy
Happy birthday to you.
birthday โอ้
เอาอีกรอบหนึ่ง
ร้องสามรอบ
Happy
ก็เป่าเค้ก
Day
birthday
ดีมาแล้วไฟจะดับแล้ว
to you
Happy
Happy birthday to you Happy
Happy birthday.
Happy
birthday Happy
Happy
ไฟจะดับ
birthday
ต้องค่อยเดิน
Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึงเอาเหรอ
Happy birthday to you
Day to you
มันจะดับมันจะดับ
Happy birthday to you Happy birthday Happy
Happy
Birthday Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy birthday
to you
ไฟลูกมือ
อ้าวลมแรงลมแรงพี่
เนี่ยมาจุดเค้กก็ไม่จุดตรงลมเลย้
เฮ ย
เอาจะจุดไฟจุดไฟกัน
จุดอีกรอบหนึ่งจุดอีกรอบหนึ่ง
คือกำลังจะตะโกนบอกแม่ว่าแม่สองเพลงได้ไหม
ไป
โอ้ยลม
วันนี้วันคล้ายวันเกิดน้องหมิวนะคะ
ตอนเช้าจุดไม่ได้จุดตอนค่ำ
ก็มีเค้กจาก
โอเคโอเคอันนั้นแค่นั้นก็ได้
นะ
เพราะว่าลมมันแรง
อันนี้อ่ะ
น้องน้ำมนต์นะครับห
ลมมันแรงมันจะดับแล้ว
ไม่เป็นไรลมเป่าให้แล้ว
นึ่งก้อนนะฮะแล้วก็เค้กจากคุณแม่ของเขาหนึ่งก้อนนะก็รวมเป็น2ก้อนนะ
เออ
อ่ะอธิษฐาน
ครับผมนะ
อ่ะอธิษฐานอธิษฐานก่อน
อธิษฐาน
คิดไม่
ลมแรง
เด้อ
ออกแล้ว
ลมแรง
แม่จ๋าโตขึ้นหนูสวยๆไหม
ไหม้มือหมดแล้ว
ได้พอดีได้พอดี
แม่จ๋าหนูขอ รวยๆ
โดนอะไรไอ้ม่องนี่เอาเลย
เอา
อ่ะ
ของน้องของน้อง
ทำไงทำไงอย่านะอย่าเป่านะอย่าเป่านะ
พอดี
ทำไงทำไง
หน้าแล้วเนี่ย รู้นะ
อะไร
<laughs>
คิดออกแล้ว
ขอบคุณ ป้าที่ซื้อเค้กให้แล้วก็ขอบคุณน้องที่มอบให้
บอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอหน่อยรอหน่อย
อย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่า
แล้วก็ ขอบคุณ
เดี๋ยว
อ่ะขอพรไป
แม่
อ่ะ
เรื่อย
กล้องป้าแตนมาเรากล้องป้าแตนแป๊บหนึ่ง
กล้องป้าเหรอ
ทางนี้ก็อยู่ทางนี้มานี่
ก็ขอบคุณไงเนี่ยขอบคุณพี่เสือป้าแอนแม่ดาบ นี่ไงป้าไทยบ้านเนี่ยก็ขอบคุณทุกคน
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องมิวนะคะ
ๆรับนะรับ
ก็ป้าแตนก็เขาเรียกว่า
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วม
เค้กให้กับน้องมิวด้วย
ให้น้องหมิวค่ะ ก็ขอบคุณ แม่แล้วก็ขอบคุณน้องน้ำมนต์ลูกเสือป้าแอนป้าดาลุงดำแล้วก็ป้าไทยบ้านแล้วก็คุณป้าแตนด้วยนะคะ ดีใจ
ดีใจ
ไม่เคยคิดว่าแบบจะมีอย่างนี้หรือเปล่าในชีวิต
อ้าวแสดงว่าก่อนหน้านี้แม่ไม่เคยเซอร์ไพรส์เลยเหรอ
อ้าว
อ้าวความลับ
ความรักเปิด
เปิดเผย
แล้ว
นะ
อะไร
จุดจนไหม้เลย
จุดไม่
อ่ะ
อาที่เอากับน้องก็ได้
เอา
โอเค
อันดับ
มอบให้
สืบทอดโดเรมอนอ่ะ
สีฟ้า
โอ้สี
เป็นตัวแทนป้าแตนนะคะ
ขอบคุณป้านะคะที่
น้องน้ำมนต์
เซอร์ไพรส์วันเกิดน้องหมิวนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องน้ำมนต์ด้วยนะคะ ที่ เซอร์ไพรส์พี่หมิวเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาอวยพรน้องหมิวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้น้องหมิวเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือ
ต้องให้ป้าอวยพรก่อน
ต้องให้ป้าอวยพร
เริ่มจากป้าดาเริ่มจากป้าดา
แล้วเมื่อกี้
ก็ป้าแอนก็ขอให้น้องหมิว สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะ เป็นเด็กดีของแม่และทุกๆคนเพื่อนๆในสังคมโตขึ้นให้หนูสานฝันที่หนูอยากทำนะลูกนะ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ก็ขอให้หนูมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะลูกนะนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปที่บ้านก่อน
ครับ
<laughs> ก็ให้น้องหมิวก็ อะไรนะไอ้วาดเขียนเนาะน้องหมิวชอบวาดชอบเขียนนะก็ขอให้ ตามไอ้เนี้ยเหมือน
ตามฝัน
ตามฝันแบบของลูกสาวป้าที่บ้านก็เรียนแบบนี้แหละ ก็ออกเป็น ออกแบบเป็นดีไซเนอร์นะแล้วก็จะมีงานที่ทำที่บ้านก็ให้หมิวก็ จดๆเลยในการเรียน
ขอให้เดินตามฝันของตัวเอง อย่างแน่วแน่ตั้งใจและมั่นคง
โอเคลุงดำ
ครับยังไงก็ขอให้มีความสุขเดี๋ยวอะไรมันก็ตามมาเองครับ
น้องน้ำมนต์อวยพรให้เพื่อน
ก็ขอให้พี่หมิวนะครับ สำเร็จกับการเป็นศิลปะนะครับวาดรูปให้ได้
อีกหน่อยแข็งแล้วไอ้พอหน่อยขอติดหนึ่งเอาไหมไม่ใช่หนึ่งอะติดหนึ่งในมอต้นอะขอได้ไหม
ก็ขอให้ติดหนึ่ง
โอเค
ขอให้น้องหมิวเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และเป็นเด็กดีของสังคมตั้งใจเรียนหนังสือเรียนเก่งๆนะลูกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
โอเคนะ
ปีนี้เท่าไหร่นะคะ 15แล้ว
โอ้เป็นสาวแล้วแม่จ๋าหนูเป็นสาวแล้ว
คุณแม่ก็
คุณแม่35โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ก็15นะ
ตอนแรกติดเค้ก7กับ8เค้กทำไมเป็น78
เค้กน่ารัก
78น้ำมนต์งงเหรอลูก
ใช่เพราะว่าเขาติดแล้วตามอายุตัวเองไงเขาอันนั้น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนทางนี้น่าจะเป็นแสงนะเนี่ย
รู้ด้วยเหรอว่าจะมีเซอร์ไพรส์เหรอ
ป้าแอนบอกว่ามีเค้ก
เอาจริงเหรอเอาพี่แอน
ไหน
อย่างนั้นล่ะ
แชร์ก่อนเพื่อนเลย
ไม่นู่น
ไปเลยบ้าน
ตอนแรกฟังของป้าที่บ้านไม่ออกก็เลยบอกว่าได้ยินว่าเทียนก็ซื้อทำไมว่าเทียนแล้วดีป้าแอนก็บอกว่าไปซื้อเอกเค้กอย่างเงี้ยก็เลย
ไม่ได้พูดเสียงบอกว่า
นั่นแหละอ่านปากออก
อ่านปากออกโอ้เขาเก่งไงเด็กเดี๋ยวนี้เขาชอบอ่านปากกันเวลาเขาคุยกันไง
โอ้โห
อ่านปากกันเอา
ไม่แต่เขาไม่รู้ว่าของใคร
ปีที่ผ่านมายังเป็นเด็กอยู่เลยมาปีนี้เป็นสาวซะแล้ว
เป็นวันแรกสิใช่ไหมเป็นปีแรกเป็นวันแรกที่ได้เป็นนสใช่
เขาถึงบอกเมื่อกี้อวยพรบอกว่าหนูเป็นนางสาวแล้วนะแม่
ไปเปลี่ยน
15แล้ว
ต้องไปเปลี่ยนบัตรประชาชนใช่
ใช่ต้องเปลี่ยนบัตรประชาชนแล้วอ่ะน้องน้ำมนต์ก็มอง
ถ้าเป็นเค้กแบบทำเองแบบว่าไปหาสั่งร้านที่แบบว่าเป็นร้านที่เราออกแบบน่าจะดีใจกว่านี้
พี่จะเอาอะไรพี่จะเอาอะไรผมล่ะ
ไม่บอกหรอก
นี่อ่ะรู้เหรอผมเห็นใครรู้เหรอ
เอาเค้ก
ไปตัดเค้กกัน
ท้องฟ้าสีสวยมากเลย
โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆโอ้ท้องฟ้าสวยมากเลย FC ดูท้องฟ้าก่อน
ชมพูสีส้มสี
ดูท้องฟ้านะสวยมากเลยนะคะยามเย็นนะ
สวยมากเลยนะท้องฟ้าตรงนี้นะ
องค์ปูนะคะสวยมากๆเลย
มันแรก
ไปเดี๋ยวเราไปตัดเค้กกันทุกคนไปเหลืออีก3เหลืออีก4เอาไว้จบเลย
เดี๋ยวให้น้องมิวเอาไปให้ลุงกับป้าก่อนนะ
มิวหันหน้ามาทางนี้ลูกมิวหันหน้าเอานี่ออกก่อน
ถือเค้กใหม่ถือเค้กใหม่เมื่อกี้มันมืด
มันมืด
โอเคถือเค้กใหม่แล้วเมื่อกี้มันมืดมองไม่เห็นเลย
เอาเทียนออกกันไหม
ไม่ต้องๆโอเคนั่นแหละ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 
หันตรงๆหันตรง หันตรงๆลูกยืนตรงๆหามาทางกล้องนี้ด้วยโอเค
แชะแชะแชะ
เขายังไม่ได้เลิกงานใช่ไหม
ยัง
ไปตัดอยู่นู่นก็ได้ไป
ไป
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้เหนียวเอาถ้วยไปเลยสิ
เดี๋ยวเองจะหนาว
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเอาก่อนแป๊บเดียวมิว
ไปแล้วไปแล้วแม่จ๋าไปแล้วอ้าวแล้วรถเราล่ะ
เดี๋ยวคนมาเอา
เหรอ
เขาจะเอารถ
เหรอ
ยิ่งเหรอโทรศัพท์ค่อยเหรอ
โอ้ไม่เป็นไรเราเอาไปได้นี่
ของใครไหนอ่ะหลังหรือหน้า
ไป
อันไหน
วันคล้ายวันเกิดน้องมิว
ครับผมชื่ออะไรครับผม
ป้าแป๊บหนึ่งนะ
น้ำมนต์ โอเคทุกคนทุกคนลูก
ป้าแป๊บหนึ่งเด้อ
น้ำมนต์แต่ไล่
ป้าแป๊บหนึ่ง
ม.2ค่ะทุกคน
แป๊บหนึ่ง
ฮะม.2เอาเพื่อนถ่ายคลิปให้ ขอบคุณมากเลย
ในน้ำมนต์ชื่อน้ำมนต์แต่ไล่ผีไม่ได้นะ ไล่ผีไม่ได้
ลูกค่อยมีมุก มีมุก
แต่ตอนนี้อ่ะจะเอาหมาไว้ไหน
เอ้าเดี๋ยวลูกมีปัญหากับหมาอีกแล้วลูกหมาก็อยู่ที่เดิมเลยหมาข้างๆข้างๆเนี่ย
ติดแอร์มัน
ถ้าหนูอยากเล่นกับหมาปั๊บหนูอยู่ข้างล่างเพราะหมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ติดแอร์ให้มันด้วย
อ๋อเปิดแอร์ให้มันด้วยมาสร้างว่าเดี๋ยวบัตรหมาตรงนี้แอร์บัตร
เอาก็มันขี้ร้อนไม่ใช่เหรอ
เหรอ
อืม
เอาไม่ขี้ร้อน
พัดลมช่วยมันไม่ได้หรอก
พัดลมช่วยไม่ได้ สร้างว่าห่วงหมาทุกคน บ้านอยู่ข้างบนแล้วหมาอยู่ไหนวะท่าน ลูกค่อยบอกว่าผมชื่อน้ำมนต์นะครับ แต่ผมไล่ผีไม่ได้นะครับ ลูกไปกับพี่มุกพี่น้องเอ้ย เออ น้ำมนต์บอกว่าผมชื่อน้ำมนต์ครับ แต่ผมไล่ผีไม่ได้นะครับเป็นไงชัดเจนค่ะทุกคน เราไม่เอฟเฟกต์นะคะ ลูกคอยเล่นมุก โอเคพี่แอนขอบคุณมากเลย
เรียบร้อยนะครับลุง
5 3 3โอเคปัญหาต่อโอเคค่ะ
จะมีหน้าบ้านที่บ้านเขาเข้าออก
ไม่เป็นไรใส่ไปเลย
นี่ค่ะ
กลัวกลัวเขา
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ Happy Birthday น้องมิวนะคะ ขอให้น้องมิวมีความสุขนะคะ ทุกคน โอ้ สวยมากเลย อุ้ยสวยเนาะพอใส่ไม้ผ่าเชื้อราไปสวยเลย ดูดีเลยอ่ะ
สวยอ่ะ
มันดูเป็นรูปร่างขึ้
มัน มันเหมือนแบบมันเมืองนอกเลยเนาะ
มันแบบมันนอก
เออเมืองนอก
เลือกบานประตู
ฮะ
เออถ้าให้ลุงเลือกเนี่ยมันนอกมาก
เอาแล้วลุงช่าง
ให้ลุงเลือกเนี่ยบ้านนอก แต่ป้าเลือกอะเมืองนอก
เออมันคลาสสิกมากเลยอ่ะ ดูดิ
คนละแนวเลยนะ
โอ้โห
ลูกหล่อสูงจ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ